สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Relax Tarot นะคะ วันนี้คลิปนี้เราจะมาเปิดไพ่ มาดูพลังงานหรือมาดูข้อความที่ใครคนหนึ่งอยากจะส่งถึงคุณในคลิปนี้กันเลยนะ มา เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ มาดูข้อความที่ใครคนหนึ่งใครบางคน ใครคนนั้น เขาหรือเธอคนนั้นอยากจะส่งให้คุณ ในตอนนี้เลยนะคะ โอ้โห ไพ่เปิดอะ ทุกคนแต่เรายังสับไม่เคลียร์เลยนะ ขออนุญาตยังไม่เปิดนะคะ มาดูกันค่ะ ว่าข้อความ จากใครบางคนใครคนนั้น คนคนนั้นจะคือจะเป็นใครอะ มามาดูกันนะ แล้วอยากส่งอะไรให้คุณ มาดู พลังงานจากหน้าไพ่สำหรับนี้กันเลยนะคะ มาดูกัน สับตัด เปิด โห ไพ่ดีนะ เอาจริง ไม่ได้ต่างจากไพ่ใบเมื่อกี้ที่เปิดออกมาเลยนะคะ คิดถึงคุณมากเลย พลังงานคุณพระคุณเจ้า พลังงานจากใครคนนั้นนะคะ คิดถึงแค่ไหนก็นอนซึมอะค่ะ นอนซึมนอนเครียด อยู่ในพื้นที่ของตัวเอง อยากสื่อสารอยากติดต่ออยากพูดคุยมากๆ อยากคุยกับคุณน่ะ แต่เหมือนไม่กล้านะ อาจจะเป็นคนขี้อาย หรืออาจจะเป็นคนประหม่าหรือไม่มีเหตุผลน่ะ ไม่กล้าก็คือไม่กล้าค่ะ บางคนก็ไม่มีเหตุผลนะ เลือกที่จะคิด อาจจะกำลังคิดถึงคำพูดที่จะพูดกับคุณก็ได้ พลังงานนะคะ ไพ่ใบแรกคือการได้เริ่มต้น แสดงว่าคนคนนี้อยากจะเริ่มต้นกับคุณ มากๆ คำว่าเริ่มต้นเนี่ยใช้ได้กับทุกกรณี คนใหม่ที่ชอบคุณแต่ไม่กล้าที่จะ เปิดตัว คนเก่าที่อยากกลับมา ในเวอร์ชั่นใหม่ แล้วก็อยากได้โอกาส หรือแม้กระทั่ง feel ของคนที่ชอบคุณมากๆ แต่เป็นพลังงานของคนที่แอบรัก แอบปลื้ม คุณข้างเดียว อย่างนี้ก็มีเยอะนะคะ พลังงานนะ อืม อยากได้โอกาสอะ โอ้ไพ่ธาตุไฟเยอะนะ คนคนนี้น่าจะ น่าจะนะคะ เป็นชาวธาตุไฟได้นะ ธาตุไฟมีราศีอะไรบ้าง สิงห์ค่ะ เอ่อ สิงห์ธนู แล้วก็อีกหนึ่งราศี หมอกัน นึกก่อน อีกหนึ่งราศีอะธาตุไฟ ธาตุไฟ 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 อืม อีกหนึ่งราศีนี่ ธาตุอะไรนอเดี๋ยวก่อน <laughs> ขออภัยนะคะ นึกไม่ออก ตอนนี้นึกไม่ออก พลังงาน คนคนนี้อายุน้อยกว่าคุณ ข้อความจากใครบางคนที่อยากจะ ส่งถึงคุณนะคะ เป็นข้อความจากคนที่อายุน้อยกว่าคุณอะ คำว่าอายุน้อยเนี่ย พวกคุณอาจจะห่างกันบวกลบไม่เกินสามปีก็ได้นะ ฟิลเอาอายุคุณเป็นเกณฑ์อะ คุณเลขสามอย่างเงี้ย คนคนนี้ก็อาจจะสามสาม ถ้าน้อยกว่าก็ยี่สิบเจ็ดอะ คุณเลขสี่ คนคนนี้ก็อาจจะสี่สาม คนคนนี้ หรือไม่งั้นถ้าน้อยกว่าก็อาจจะสามเจ็ดเนี่ย บวกลบสามปี หรือไล่เลี่ยกัน ประมาณนี้นะคะ ไพ่ขึ้นมาหนึ่งราศีนะ คนคนนี้เป็นคนชอบเล่นกีฬา ชอบเล่นกีฬาหรืออาจจะทำงานเกี่ยวกับสายกีฬา พลังงานนะคะ เป็นคนที่ทำงานเก่ง มีความรับผิดชอบ ขยันเหมือนกันนะ เอาจริง เป็นคนที่ ชีวิตส่วนตัวนะ ไม่มีปัญหาเรื่องการเงิน แล้วก็เหมือนจะมีเงินเก็บอยู่ในระดับหนึ่ง แต่อาจจะยังไม่เยอะ เพราะว่าเพิ่งเริ่มเก็บ เพราะว่าเพิ่งจะทำงานก็ได้ หรือ หรือเพราะอาจจะเพิ่งจับจุด ธุรกิจเสริมจากงานหลัก คนคนนี้อาจจะมีงานประจำแล้วก็ทำงานเสริม เป็นคนที่ชอบหาเงิน ชอบเก็บ ไม่ค่อยใช้ ใช้เท่าที่จำเป็น เป็นคนรู้กินรู้ใช้ คนที่ส่งข้อความถึงคุณในคลิปนี้นะคะ พลังงาน ถ้าทำงานด้านรับราชการเนี่ย มีโอกาสก้าวหน้าเติบโตนะ เพราะว่าเป็นคนมีความสามารถ ผู้หลักผู้ใหญ่ค่อนข้างที่จะให้การสนับสนุน มีดวงของคนที่มีคนอุปถัมภ์ คนคนนี้นะคะ พลังงาน แล้วก็เป็นคนฉลาด แต่เป็นฉลาดแบบไม่สอพลอนะ เป็นคนฉลาดแบบ คือ คือคนที่เขาโตกว่า หรือคนที่เขาเป็นผู้บริหาร เขาดูออกว่าคนคนนี้มีศักยภาพ แต่ไม่ใช่ประเภทประจบสอพอ ไม่ใช่ เป็นคนที่สามารถเสนอไอเดียให้องค์การหน่วย เอ่อ หน่วยงานองค์กร ที่ตัวเองทำงานอยู่อะ ฟิลผู้หลักผู้ใหญ่ ต้องหันมาดูเลยนี่ไอเดียใคร ฟิลอย่างนั้นเลยอะค่ะ แล้วก็ เป็นคนเก่ง บอกเลยว่าเป็นคนเก่ง หัวดีไม่พอนะ ฉลาดในเรื่องของการหาเงินด้วย ต่อให้คนคนนี้จะไม่ได้เรียนเก่งมากนะ ในตอนเรียนแต่ว่า สติปัญญาแล้วก็ ไอ คิว อี คิว อ่ะ มันทำให้คนคนนี้เติบโต อันนี้ก็ความจริง ถ้าทำงานในหน่วยงานองค์กร ผู้ใหญ่ก็ค่อนข้างรักมาก ก็ชอบอะค่ะ ถ้าหน่วยงานมีคนแบบนี้ทุกคนองค์กรเจริญแน่ เพราะว่าเป็นคนไม่สอพลอพลังงานนะ เป็นคนที่ มีบารมี สามารถเติบโตได้ถึงขั้นสุดในสายงานที่ทำอยู่ คนคนนี้คิดถึงคุณ คนคนนี้อยากติดต่อกับคุณอยากพูดคุยกับคุณ พลังงานนะคะ บุคลิกเป็นคนนิ่งๆ ไม่ใช่นิ่งหยิ่งนะ เป็นนิ่งที่ดูมีบารมี เป็นคนที่มีแต่คนเข้าหา อาจจะเข้าหาเพราะงาน ตอนนี้อยากเข้าหาคุณอะแต่ไม่กล้า เก่งเรื่องงานนะคะ แต่ไม่เก่งเรื่องความรักนะ เป็นคนปากแข็งปากหนักด้วย feel ใจชอบอะอ่ะอยากจีบแต่ไม่กล้าเงี้ย feel เพื่อนบอกเออก็จีบไปดิก็เฉยอย่างเงี้ย ไอ้เฉยนี่คือกำลังคิดอยู่นะ คือบางคนก็อาจจะเก่งถนัดเรื่องงาน แต่ว่าไม่เก่งในเรื่องของของส่วนตัวนี้ก็ไม่ผิดนะคะ ไม่ผิด เอาเป็นว่าออกแนวเป็นคนที่แบบว่าพูดน้อยมากอะ แล้วเป็นคนที่เก็บอาการเก็บสีหน้าเก่งมาก คุณอาจจะดูไม่ออกว่าคนคนนี้ชอบคุณ จริงเหรอใช่เหรอ พลังงานประมาณนี้นะคะ คนคนนี้อยากจะได้รับโอกาสจากคุณ คือความรู้สึกมันเหมือนกับมันเป็นความรู้สึกของคนที่อยากพิชิตใจอ่ะ อยากเอาชนะใจ อยากเป็นคนที่คุณหันมามองบ้าง หรืออยากเป็นคนที่คุณให้โอกาสในการเข้ามาจีบคุณในแบบชู้สาวบ้างอ่ะ ไม่ใช่ feel แบบมองแบบคนทั่วไปพลังงานนะคะ แต่ไม่ action ไง พอไม่ action คุณก็ไม่รู้ นี่คือข้อความจากใครบางคนที่อยากส่งถึงคุณตอนนี้นะคะ อืม ถ้าคุณเป็นคนที่ทำงานใน องค์กรที่มีคนเยอะๆนะ เปอร์เซ็นต์สูงที่คนคนนี้จะเป็นคนในองค์กรคุณ แต่เป็นคนในองค์กรที่มีตำแหน่งสูงกว่าคุณ ถ้าคุณสูงอยู่แล้วคนคนนี้ก็ไล่เลี่ยคุณอะ ฉะนั้นไปดูบริบทจริงของคุณนะ พลังงาน เหมือนจะมองคุณมานานแล้วนะคะ มองมาสักระยะหนึ่งละ คนคนนี้เป็นคนที่ชอบคนเก่ง เพราะตัวเองเก่ง ฉะนั้นถ้าจะมีคู่มีแฟนก็ต้องเป็นคนที่เก่ง คุณต้องเป็นคนที่ทำงานเก่ง มีศักยภาพ พลังงานนะ โอ้โห เดี๋ยวนะ ไพ่ขึ้นมานี่พีคอย่างพีคเลยนะคะ พลังงาน เอ๊ะ ทำไมมีความเจ็บปวดอะ ถ้ามีความเจ็บปวดนี่มันน่าจะเป็นข้อความจากคนที่เคยตัดจบกับคุณไปแล้วเหรอ เป็นไปได้สูงนะคะ ถ้าคนเก่าของคุณเป็นพลังงานชาววันอังคารราศีเมษนะ สูงมากนะ ที่คนเก่าอยากขอโอกาส เจ็บปวดค่ะ ขอโอกาสทำไมไม่ว่าจะเป็นคนไหน ก็รักคุณไง ไพ่ไปที่สิบสี่ โอ้ เป็นชาวราศีพิจิกด้วยนะคะ พิจิก เมษคนวันอังคารนะ ส่งข้อความถึงคุณเจ็บปวดค่ะ ในวันที่ไม่มีคุณ ในวันที่ตัดจบ ในวันที่หันหลัง ในวันที่เลิกลาหย่าร้าง ในวันที่ไม่พูดไม่คุยกันแล้ว หรือเป็นพลังงานจากคนที่จบกับคุณไปแล้วอะจบสนิทเลยนะ แต่อยากเริ่มต้น ตัดคุณไม่ได้ ลืมคุณไม่ได้ ไพ่ของการเริ่มขึ้นตั้งสองใบอะพลังงาน แล้วมันมีไพ่ของการอยากจะพิชิตใจอยากเอาชนะ คนคนนี้เป็นคนคิดเยอะมากเลยนะ คิดเรื่องคุณเนี่ยค่อนข้างเยอะ แต่ไม่แสดงออก ไม่แสดงออกระดับไหน ระดับที่คนรอบตัวไม่รู้อะว่ากำลังคิดเรื่องคุณอยู่อะฟิลนั่งทำงานก็ดูปกติมาก แต่ แต่มันจะมีบางช่วงที่คนคนนี้แอบคิดในเรื่องของคุณอะในเวลางาน แต่แต่ไม่รู้นะ คือคนรอบข้างอะสัมผัสไม่ได้เลย เพราะว่าพลังงานของชาวราศีเมษเนี่ยนิ่งมาก บวกกับพลังงานของไพ่ธาตุลมเนี่ย มันขึ้นประกบกันเนี่ย แสดงว่าคนคนนี้เป็นคนที่โคตร <coughs> ขออภัยนะคะ โคตรจะเก็บอาการเก่งมากๆ ก็ชนิดที่คนรอบตัวจับไม่ได้อะคุณก็คิดเอาแล้วกันว่าจะขนาดไหน คือสีหน้าคนคนนี้เป็นอย่างนี้ตลอดอะฉะนั้นมันจะดูไม่ออกนะคะ ว่าตอนนี้กำลังคิดอะไร แล้วเป็นคนที่ไม่ชอบพูดเรื่องส่วนตัวให้คนอื่นฟังด้วยนะ แม้กระทั่งเพื่อนสนิท ไม่พูด เพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวไง ค่อนข้างเป็นคนมี safe zone นะคะ ความรู้สึกที่มีจนต้องส่งข้อความถึงคุณ มันคือความปวดร้าวอะมันคือความทรมานใจเนี่ย ไพ่โครงกะโหลกนอนขดตัวเนี่ย มันจบไปแล้วอะแต่อยากเริ่ม เพราะไพ่ใบแรกขึ้นชัดมาก ไพ่ใบแรกเป็น keyword แสดงว่าเป็นพลังงานของคนที่จบกับคุณไปแล้ว แล้วอยากกลับมาอีกครั้งหนึ่ง อยากได้โอกาสจากคุณอะแต่คุณไม่ให้ง่าย ๆ ก็เลยต้องคิดเยอะ บางคนถึงขั้นคิดจะส่ง message เลยนะ หมายถึงส่งหาคุณนะคะ บางคนได้รับแล้ว บางคนไม่ได้รับ เพราะคนคนนี้ไม่กดส่ง บางครั้งคนคนนี้เวลาทุกข์ใจเรื่องคุณนะ เหมือนอยากระบายอะ บางคนระบายลงโน้ตบุ๊กอะ พิมพ์ สมัยก่อนเขียนไดอารี่ใช่ไหมคะ สมัยนี้บางคนก็ยังมีอยู่นะ ใช้วิธีจด จดก็ดีนะคะ กลับไปสู่ยุคอนาล็อกก็ดีนะ เพราะว่ายุคปัจจุบันเป็นยุคดิจิตอลเนาะ บางคนก็คือเอาแต่ความถนัดอะ ความถนัดของคนก็ไม่เหมือนกันอีก ฉะนั้นก็หาความถนัด ซึ่งคนคนนี้มีวิธีระบายออกในเรื่องของคุณ ไม่ใช่ระบายออกแบบไปนั่งดิ้งกับเพื่อนแล้วพูดให้เพื่อนฟังนะ แต่เป็นการระบายออกแบบเขียน เขียนหรือไม่งั้นก็พิมพ์ลงในเครื่องมือไอทีของตัวเอง นั่นแหละวิธีระบายออกของคนเรา ก็ไม่มีใครรู้อะค่ะ ยกเว้นว่ามันจะหลุดมันจะรั่ว หรือยกเว้นว่ามีใครมาแฮ็กพลังงาน อาจจะเขียนความรู้สึกมันมีนะ มันเป็นวิธีผ่อนคลายอีกรูปแบบหนึ่งที่ไม่ให้ใครรู้สำหรับคนที่ไม่อยากให้ใครรู้นะคะ ไม่ต้องกรี๊ด ไม่ต้องแหกปาก ไม่ต้องตะโกน ไม่ต้องโวยวายที่ขออนุญาตนะคะ แต่ใช้วิธีระบายลงด้วยการเขียนเนี่ย ก็ดีนะ ดี มันเป็นวิธีผ่อนคลายความตึงเครียดของอารมณ์ในสมองของคนเราในอีกรูปแบบหนึ่ง ฉะนั้นหาวิธีผ่อนคลาย คนคนนี้เป็นคนที่หาวิธีผ่อนคลายได้ เอาจริงชีวิตคนคนนี้เจออะไรมาเยอะนะเนี่ย ดูจากไพ่ใบที่สิบเอ็ดกับใบที่สิบห้า สิบเอ็ด สิบสอง สิบห้า ขึ้นแรงมาก ขึ้นแรงมาก อาจจะไม่ใช่เรื่องที่เกี่ยวกับสุขภาพร่างกายหรือว่าปัญหาชีวิตส่วนตัว อาจจะเป็นความระทมในใจอะที่มันปวดร้าวอะ ฟีลแบบ ไม่ได้แล้ว ไม่มี ไม่มีโอกาสแล้ว ไม่มีสิทธิ์แล้ว ไม่แม้กระทั่งที่คุณจะหันมามองแล้ว หรือไม่แม้กระทั่งที่คุณจะให้โอกาสแล้ว คุณไม่เกลียด บางท่านนะไม่เกลียด แต่ไม่ให้โอกาส บางท่านเกลียด ฟีลชื่อก็ไม่อยากได้ยินหน้าก็ไม่อยากเจออะไรก็ไม่อยากจะเห็นเงี้ย อันนี้ก็ว่ากันไปนะคะ เพราะว่าคนเราแต่ละท่านโดนมาไม่เท่ากัน ฉะนั้นหมอการจะไม่นิยาม เพราะว่าเข้าใจความรู้สึกของเหยื่อหรือผู้ที่โดนกระทำเหมือนกัน ซึ่งคนคนนี้ถ้าดูจากไพ่ ค่อนข้างหนักนะ ฟีลเป็นซึมเศร้าเลยนะ บางคนอาจจะถึงขั้นไปหาหมอนะ บางคนนะ มีปัญหาสุขภาพด้วยหนักไหมล่ะ คุณว่าหนักไหมอะ เจอทั้งสอง สองทางอะ ไหนจะต้องเยียวยาจิตใจของตัวเอง ไหนจะต้องเยียวยาในด้านร่างกาย อันนั้นหนักสองเท่าเลย ต้องใช้เวลายาวเลยค่ะ สามถึงหกเดือนเลย กว่าจะฟื้นนะ แล้วกว่าจะเป็นปกติอีก เป็นปีค่ะ เป็นปี ไม่ใช่น้อยๆนะ หนึ่งปีเนี่ย มันก็ มันอาจจะเร็วแหละ แต่สำหรับคนป่วยเนี่ย ที่อยากจะเข้มแข็งไวๆ แต่มันไม่ได้อะ พลังงาน เหมือนคนตายทั้งเป็น ไพ่ท่านบอกอย่างนั้น พลังงานนะคะ เพราะว่าบางท่าน ตัดจบกันแบบไม่มีเยื่อใยหมายถึงคุณอะคุณแบบชัดเจนเลยตัดขาดเบ็ดเสร็จ อย่ามายุ่งกับฉัน อย่ามาวุ่นวายกับฉัน ต่างคนต่างไป นั่นนู่นนี่ มันทำให้ใจของคนคนนี้แตกสลาย แหลกละเอียดเลย ฟีลตึกถล่มอะ พลังงาน หรือ หรือนะคะ พวกไพ่ใบหนึ่งตีความได้ สองถึงสาม อย่างนะ ถ้าเป็นในด้านความคิดนะ คนคนนี้นอกจากจะมีการส่งข้อความให้คุณในคลิปนี้นะคะ คนคนนี้ยังคิดจะทำเรื่องที่คุณนึกไม่ถึงอะ ฟีลคุณไม่อยากเจอหน้าเหรอ มาเจอหน้าคุณเลย มาแบบไม่ให้คุณรู้ด้วย ขนาดนั้นเลยนะคะ เพราะคุณไม่คุยไง คุณไม่ให้โอกาสที่จะคุย งั้นก็มาหาคุณที่บ้านเลย พ่อแม่คุณอยู่ด้วยใช่ไหมก็หวัดดีพ่อแม่เลย ขออนุญาตคุยกับคุณเลย ขออนุญาตแบบมาแบบดีๆอ่ะ ต้องมาแบบดีๆนะคะ มาแบบผู้ร้ายนี่คุณก็ยิ่ง จะยิ่งไม่ชอบเข้าไปใหญ่ ฉะนั้นคนคนนี้ฉลาดพอที่จะหาวิธีเข้าหาคุณนะ พลังงานอาจจะอาศัยผู้ใหญ่ก็ได้นะ อาจจะเข้าไปขอโทษผู้ใหญ่ก่อน แล้วก็ให้ผู้ใหญ่ช่วยเปิดช่องให้อะ โดยที่คุณไม่รู้ตัว ฉะนั้นถ้าคุยดีค่ะ แนะนำให้คุยคนเราคุยกันดีกว่า อย่าใช้อารมณ์นำ พอใช้อารมณ์พอไม่มีสติมันทำเรื่องที่ไม่ดีเยอะ ไม่อยากให้เป็นข่าว คือคนคนนี้อยากจะคุยกับคุณ คุยเพื่ออะไร คุณรู้ใช่ไหมว่าคุยเพื่ออะไร ก็คือคุยเพื่ออยากจะกลับมาคืนดีกับคุณอะ ฉะนั้นตัวแปรสำคัญอยู่ที่คุณ คุณคือ keyword สำคัญ บางคนยังรอคนเก่ามาง้ออะพูดตรงๆ แต่บางคนไม่รอ ฉะนั้นก็อยู่ที่คุณ พลังงานนะคะ นี่แหละค่ะ คือข้อความที่คนคนนี้อยากส่งถึงคุณ ไพ่บอกว่ายังรักคุณนะ แล้วเหมือนกับจะรู้แล้วล่ะ เพิ่งคิดได้นะคะ หมอการพูดคำนี้บ่อยมาก ตั้งแต่ทำคลิป อ่า ไพ่ทาโร่ลงช่อง YouTube นะคะ เพราะว่าพลังงานมันก็จะประมาณอย่างเงี้ยแหละ มันเป็นพลังงานของคนที่เพิ่งรู้ตัว เพิ่งคิดได้ เพิ่งสำนึกพลังงานเนี่ย อยากบอกรักคุณอะ แล้วก็อยากได้โอกาสเนี่ย ไพ่มันชัดมาก คุณคือคนที่สำคัญที่สุดในความคิดของคนคนนี้นะ คือเทียบจากอะไร เทียบจากประสบการณ์ที่คนคนนี้เจอกับตัวเอง คุณดีที่สุด คุณเป็นคนที่แบบว่าไม่มีพิษภัยที่สุดอะ คุณไม่ toxic ที่สุด ไม่เหมือนคนอื่นที่คนคนนี้ไปเจอมา toxic เยอะ พลังงาน บางคนก็ต้องโดนก่อนนะคะ ต้องโดนกับตัว ต้องเจอกับตัว คือบางคนก็นิสัยไม่ดีนะ เอาจริง บางคนก็ไม่ได้คบเพราะความรักอะ บางคนคบเพราะผลประโยชน์อะ ซึ่งถ้าเป็นความรักแบบนี้เขาไม่ได้เรียกความรักค่ะ เขาเรียกผลประโยชน์ ผลประโยชน์ต่างตอบแทน อยู่กันเพราะผลประโยชน์พลังงาน มันไม่ใช่ความรักอะ ซึ่งคนคนนี้สัมผัสได้แหละ น่าจะไปโดนมากับตัวแหละ ดูทรงละ ดูจากไพ่สิบห้าใบเนี่ย ไปเจออะไรหนักๆมากับตัว แล้ว พอตัวเองกลายเป็นเหยื่อ มันถึงเข้าใจรสชาติของความเจ็บปวดของคนที่เขาเป็นเหยื่อ พอตัวเองเป็นผู้โดนกระทำบ้าง อันนี้เข้าใจเลย เข้าใจอารมณ์คุณตอนนั้นเลย เข้าใจเลยว่าตอนนั้นคุณเจ็บปวดแค่ไหน ตอนนั้นคุณรู้สึกอย่างไร โดนกับตัว ฟิลบางคนเนี่ย จุกในอกเลยนะ อยากร้องไห้แต่ไม่มีน้ำตา เพราะอะไร เพราะว่าน้ำตามันแห้งไปหมดแล้ว พลังงานนะคะ เวรกรรมท่านไม่ลืมบอกแล้วไง ท่านแค่รอเวลาจัดการคนคนนั้นเมื่อถึงเวลา ซึ่งแต่ ซึ่งแต่ละคนเวลาไม่เท่ากัน เราไปเร่งไม่ได้ค่ะ เวลาคือสิ่งที่มนุษย์ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเร่ง อยู่ที่เวลาหมด พลังงานนี่แหละ ผลของการกระทำนะคะ คือเครื่องชี้เจตนา นี่คือข้อความจากคนที่ยังรักคุณนะ แล้วก็อยากได้โอกาส แต่ดูทรงจากหน้าไพ่แล้ว เหลืออีกห้าใบนะ เรายังเปิดไม่ครบ เหมือนคุณจะไม่ให้นะ เอาจริง คุณไม่โกรธอะ แต่คุณไม่ให้ คือคนคนนี้ยิ่งรู้สึกแย่นะ ที่คุณไม่โกรธ คุณนี่โคตร ถ้าคุณเป็นแม่พระนะคะ คุณนี่โคตรแม่พระ ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณนี่โคตรพ่อพระเลย ทำไมถึง ถึงทำร้ายคุณ คนคนนี้มี มี มีคำถามให้ตัวเองแบบนี้นะ แต่เป็นเสียงในหัวนะ ไม่ใช่สิ่งที่พูดออกมา ยิ่งคุณให้อภัยคนคนนี้ยิ่งรู้สึกแย่กับตัวเอง การให้อภัยเนี่ยมัน มันมีพลังนะ มันมีพลังที่ทำให้คนที่แบบว่า ทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าอ่ะ คือบางคนก็ สอนมวยคนประเภทนี้แบบที่ว่าให้อภัยอ่ะ เพื่อให้คิดได้ด้วยตัวเอง ให้อภัยแต่ไม่ให้โอกาส อันนี้เจ็บ เจ็บยิ่งกว่าหลบหน้าอีก เพราะว่าคุณดูสูงส่งขึ้นมาทันทีเลย คุณดูขึ้นมาอีกเลเวลหนึ่งเลย คุณดูกลายเป็นคนชั้นที่ห้าสิบเอ็ด ในขณะที่คนคนนี้ยังอยู่ชั้น จี อย่างเงี้ย พอคุณให้อภัยพลังงานนะคะ มา เปิดไพ่ต่อ โอ้โห อยากคืนดีค่ะ แล้วก็อยากกลับมาเป็นครอบครัวกับคุณ คุณสำคัญที่สุด คุณเป็นคนที่มีคุณค่าทางใจ แล้วก็เป็นคนที่มี เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นคนที่ทรงพลังที่สุด ในด้านของความคิดความรู้สึกนะคะ คนคนนี้ ไพ่ยังยืนยันว่าเป็นคนวันอังคารนะ ราศีเมษ เอ่อ พิจิก แล้วก็สิงห์ ไพ่ขึ้นมาอีกแล้วนะคะ เมษ พิจิก สิงห์ คนวันอังคาร พลังงาน คุณไม่เปลี่ยนไปเลยอะ คนคนนี้มองว่าไม่ว่าวันเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน คุณก็ยังเหมือนเดิม เป็นคุณคนเดิม มีแต่จะดีขึ้น คุณดูเป็นคนที่เติบโตไปในทิศทางที่ดียิ่งขึ้น โอ้โห ชัดมาก คนคนนี้ส่องคุณด้วยนะ ราศีกันด้วยนะคะ เมษ พิจิก สิงห์ กัน คนวันอังคารที่ส่งข้อความถึงคุณ ปวดร้าว คุณไม่ให้โอกาสแล้วจริงๆ คุณให้อภัยแต่คุณไม่ให้โอกาส คนคนนี้ยิ่งเจ็บค่ะ เจ็บนี่ไม่ได้เกลียดหรือว่าโกรธคุณนะ ยิ่งโทษตัวเองนะ เอาจริง พลังงานนะคะ ยิ่งคุณแบบ ยกโทษให้เนี่ย คนคนนี้ยิ่งเจ็บปวด ทรมานค่ะ ปวดใจ เพราะว่าคุณ คุณแสนดีอะในสายตาคนคนนี้นะ คือคุณก็โดนมาเยอะนะ แต่คุณยังให้อภัยได้ คุณไม่เกลียดอะ คุณยังคุยได้เงี้ย คุณยังเจอหน้าอย่างเงี้ย คุณไม่หลบด้วย คุณยังให้แบบความแบบว่าเขาเรียกอะไรนะ ห่วงหาอาทรในฐานะ เพื่อนนะเวลานี้นะคะ พี่น้องหรือคนรู้จักเนี่ย ซึ่งมันไม่ใช่ฐานะคนรักแล้ว คือคุณก็รู้นะว่าคนคนนี้อยากกลับมาเพื่อเริ่มต้นใหม่ แต่คุณเว้นระยะชัดเจนไง เนี่ยแหละ มันยิ่งทำให้คนคนนี้ยิ่งแบบ เกลียดตัวเองอะ เกลียดที่ว่าวันนั้นทำไมถึงไม่ถนอมคุณ ทำไมถึงไม่รักษาคุณไว้ ทำไมถึงไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณ ทำไมถึงทำในสิ่งที่ไม่ควรทำกับคนอย่างคุณ ซึ่งยอมรับเลยว่า โง่ ขอ ขออภัยนะ หมายถึงคนวันอังคารคนนี้นะ ยอมรับตัวเองว่าโง่ที่ มีตาหามีแววไม่ ทำไมไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณ คุณดีขนาดเนี้ย คุณ คุณยกโทษให้อ่ะ แค่นี้คนคนนี้ก็ใจฟูแล้วค่ะ แต่คุณไม่ให้โอกาส คนคนนี้ยิ่งรู้สึกแย่ มันยิ่งทำให้คนคนนี้ยิ่งต้องการคุณนะ ไม่ใช่ว่ายิ่งจะถอยห่างออกไปจากคุณนะคะ พลังงาน คนคนนี้ทำได้แค่ยืนมองคุณจากพื้นที่ของตัวเอง ทำได้แค่นึกถึงสิ่งดีๆที่คุณทำให้ ทำได้แค่เฝ้ามองดูส่องคุณด้วย ถ้ามีโอกาสก็เข้าไปส่องคุณ พลังงานนะคะ ยิ่งส่องยิ่งปวดใจ เพราะว่าคุณเติบโตไปในทิศทางที่ดี คุณไม่ลดคุณค่าตัวเอง คุณเป็นคนที่มีคุณค่ามาก คนคนนี้เสียดายค่ะ ทั้งรักทั้งเสียดาย ทั้งหวงแหน ทั้งอยากเริ่มต้นใหม่ แล้วมีความรู้สึกเหมือนกับว่าตั้งปณิธานให้กับตัวเองเลยนะ ว่าถ้าได้รับโอกาสจากคุณอีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้าย คนคนนี้จะทำให้ดีที่สุด จะไม่ทำอะไรที่มันเป็นการทำร้ายจิตใจคุณอีกแล้ว เป็นคนเก่า ไพ่ขึ้นว่าคนเก่านะ หรือคนที่เคยมีประเด็นกับคุณนะคะ ที่อยากจะได้โอกาสจากคุณมากๆ เพราะครั้งนี้มันคือครั้งสุดท้าย แต่ก็รู้ว่าโคตรยากที่คุณจะให้ เพราะคุณไม่โกรธแล้วไง แต่คุณไม่ให้โอกาส อันนี้แหละค่ะที่มันเจ็บ พลังงานยิ่งคุณอยู่ได้ดี ยิ่งคุณเติบโตไปในเส้นทางชีวิตของคุณ ยืนหยัดได้ด้วยตัวคุณเองนะคะ มันยิ่งทำให้คนคนนี้มีความรู้สึกว่าคุณเนี่ยโคตร โคตรที่จะเป็นคนเก่งเลย คุณน่าจะเป็นผู้หญิงเก่ง เป็นผู้ชายเก่ง ที่เป็นคนเก่งที่เป็นคนดีด้วยอะ ที่เป็นคนที่แบบว่าหายากในสังคมณปัจจุบัน ซึ่งมันมีแต่การคบกันในเชิงผลประโยชน์ แต่คุณไม่คาดหวังใช่ไหม คุณเป็นคนที่โดนคบหรือว่าโดนคนอื่นเข้าหาเพราะผลประโยชน์ แต่คุณไม่ใช่คนที่คบใครเพื่อผลประโยชน์ หรือเข้าหาใครเพื่อผลประโยชน์ คุณไม่เคยทำ คุณไม่คิดจะทำกับใคร แต่คุณกลับเป็นคนที่โดนคนอื่นทำกับคุณ แต่คุณก็ยังยกโทษให้อะ ยังให้อภัยได้อะ แต่ไม่ให้โอกาส อันนี้แหละค่ะ มันเป็นสิ่งที่ทำให้คุณดูมีคุณค่า ฉะนั้นคนที่ปวดใจไม่ใช่คุณ แต่เป็นคนที่ไม่เห็นคุณค่าคุณในวันนั้น เป็นคนที่หันหลังให้คุณ หรือเป็นคนที่ไม่เลือกคุณอะหรือเป็นคนที่เทคุณอะตอนเนี้ย พลังงานในอดีตที่คุณเคยได้รับจากคนคนหนึ่งที่มันเป็นความเจ็บปวดนะ ตอนนี้มันมันตีกลับหมดละ มันตีกลับไปหาคนที่ทำกับคุณอะ หลายเท่า คุณไม่ได้แช่งนะ คุณไม่ได้แช่ง หมอการพยายามย้ำว่าคุณไม่แช่งนะ พลังงานเวรกรรมท่านไม่ลืม หมอการบอกแล้ว แค่รอเวลา ซึ่งตอนนี้คนคนนี้สัมผัสแล้วก็เข้าใจคำว่า เอ่อ ตายทั้งเป็น นรกในใจ พูดคำนี้ได้เลยไพ่ขึ้นแรงสักขนาดเนี้ยบางคนโดนทั้งสุขภาพแล้วก็โดนทั้งจิตใจ ก็ประมาณนี้ค่ะ ก็ประมาณนี้ คุณคุณให้อภัย แต่คุณไม่ให้โอกาส นี่แหละคือสิ่งที่คนคนนี้อยากบอกคุณ คนคนนี้ก็ยังจะวนเวียนในชีวิตคุณนะ แต่เป็นการวนเวียนแบบไม่ให้คุณรำคาญ แบบว่าถ้ามีอะไรให้ช่วยก็บอกนะ ถ้ามีปัญหาอะไรก็ให้นึกถึงนะ feel อย่างเงี้ย คือพยายามเข้าหาคุณแบบกัลยาณมิตรอะเพราะว่าทำได้แค่นี้ไง คุณก็ให้ระยะแค่นี้ อย่าข้ามเส้น พลังงานก็ประมาณนี้นะคะ ย้ำอีกครั้งนะ ข้อความจากใครคนนั้นที่ส่งถึงคุณวันนี้นะคะ เป็นคนวันอังคาร ราศีเมษ พิจิก สิงห์ กัน ถ้าคนเก่าคุณเป็นคนตามวันตามราศีที่ขึ้น ไพ่คลิปนี้คือพลังงานคุณแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับใครที่คนเก่าไม่ใช่วันเอ่อนี้ราศีนี้ ถ้าพลังงานประมาณนี้หมายถึงว่าสิ่งที่คุณโดนมาก็ประมาณนี้คลิปนี้ก็เป็นพลังงานคุณได้ ฉะนั้นก็ให้คุณรู้ไว้ก่อนเพื่อได้ตั้งรับนะคะ รู้ก่อนได้เปรียบก็ประมาณนี้นะ บุญรักษาแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ